Hell, Breezy. Let me show you how to keep the dice rolling when you're doing that thing over there.
คา คา ลอตโต้ แตก
I'm feeling like I'm running and I'm feeling like I gotta get away, get
กูเห็นโบ ลี่นอนอยู่ข้างล่างตรงนั้นน่ะเห็นปะ
Stop, cause you know I gotta win.
นอน happy happy
ไป
Just know that you will never flop me.
คาคาโรโต
You ain't never gonna stop me. Every time I come in, I gotta get it, then I gotta blow it, then I gotta shut it. Any little thing a nigga think that he be doing, cause it doesn't matter, cause I'm gonna dead it, dead it, I'm gonna murder everything and anything about a boom, about a thing. I gotta do a lot of things to make it clearer to a couple niggas that I always win, and then I gotta get it again and again and again. And I be doing it to death, and now I move a little foul, nigga better call up rapping. Everybody know my style, niggas know that I'm the best when it come to doing this, and I be banging on my chest, and I bang in the east, and I bang in the west, and I kinda give you more, and I will never give you less.
ปืน ที่ไหนเนี่ย
You will hear it in the street, you can read it in the press. Do you really wanna know what's next? Let's go. See the way we on it, and we all up in the race, and you know we gotta
อยากเห็น cutscene จังเลย
we struggling.
โอ้โหตัวร้ายตัวร้าย ตัวร้าย
ตัวตัวลอยตัวลอยตัวลอย
The Movie ตัวร้าย The Movie สามตัวเลย มันมี skill ระยะไกลอ่ะเฮ้ยเอาหมายเลขสิบสามต่อเอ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 อมันไม่ตายชิบหาย
ทำไมเขาถึงไม่ตายครับ
มันไม่ใช่คนเป็นอัพเป็นนอกเฮ้ยมันไม่สนใจเลยอ่ะสนใจกูหน่อยสนใจกูหน่อยเออเออกันมันเข้าไปเฮียมันกันสองอันพร้อมกันได้ด้วยเก่งเกิน
ถ้าจำไม่ได้คือมันจะไม่ใช่เขา
อ่าแล้วเขาเป็นใครอ่ะ
ก็จะรู้ไหมเนี่ย
อินุย
โดนโดนถีบ
เฮ้ย cutscene โอ้โหกูเลิกแดกเลยมาไงอยู่นั่นเอาแล้วก็เฮีย cutscene
อุ้ยโบลีน่าหน้าตาง่วงนอนมากเลย
โบลี่ตัวเก่าเป็นเงี้ย
เออ
แล้วโกคูก็โผล่หัวมาไงใช่แล้ว
ถือว่าของขึ้นถือว่าของขึ้น
ยิ้มหายแล้วเอาสู้กับโบลี่ร่างเนี้ยแล้วกูจะชนะไหมเนี่ย
เจอมอนอยู่วะ
เอาเอา โอ้เรียบร้อย จะตายแล้วเออยังเหลือตั้งสามตัวเอาไงดีวะ เฮ้ยตึกสุดท้ายจริงด้วยโต้ชิบหายแล้ว
เออ
ต้องตั้งใจสู้แล้ว ตามพวกแกให้หมดเลยโอเคมา ได้เลย
หาว่าพวกเธอ
เฮ้ย อย่ามาจับใส่หน้า
หนุ่มกะลายื่นฟ้องชะมดเรียกค่าเสียหายไปสิบล้านบาท
กูสาซัดมึงเลือกมาด้วย
กะลาจะยื่นฟ้องอีกฝ่ายปมยักยอกเงิน
เรียบร้อยมันเอาร่างสุดยอดมาแล้ว
โอ้โห
มันเอาร่างสุดยอดมาแล้วไม่โอ้โหดูเลือดดิพี่เลือดเยอะเลือดเยอะ เฮ้ยแล้วมันตัวใหญ่มากเฮ้ยเดี๋ยว อย่ามาโยนกู
ไอ้บินหนีเลย
แล้วดูท่าต่อยแรงซะด้วยโกคูเลือดลดเป็นน้ำเลย โมลี่ โมลี่ยา เออ ไม่ไงเอาท่าตัวเองไปกินเลย โอ้ ตัวเล็กอย่างนี้แต่ต่อยแรงนะเว้ย
แม่เล็กที่หนูไง
นี่เอาท่าตัวเองไป ชิบหายแล้วมันสวนคืน <laughs> อย่ามายุ่งกู
ซาบีน่า รอ
เอาไงกับมันดีวะเนี่ยแม่งเก่ง
ของคุณบราวน์
อย่าต่อยโกคูดิวะเดี๋ยวโกคูตายแล้ว quest มัน fail โอ้ มึงเอาอย่างเงี้ย โอ้ย
นี่คือเธอ ออกด้วยเทคนิคพิเศษเป็นพิซซ่าที่ที่เขียนไข่ กินน้อยมาพร้อมนวัตกรรม
ตบอยู่นั่นแหละยิงแม่ง
แอลจี เบา ข้างหน้า เอา หรือซาบีน่าพัฒ
ไม่มี stamina แล้วอะ
ลอง
ไม่ ใครจะยอมไม่ใช้ไว้ท่านั้น เอาโดนโกคูเวียงเอาเอาโบลี่กู เป็นผักไปแล้ว
เอาเลยพี่วันพันอืม
ชนะแล้วโว้ย อ้าวโกคูกูเป็นอะไรวะนะ โอ้โกคูกูเป็นอะไรอะเมื่อกี้ เอาเจ็บแขน อ่าพลังเล่นเต่ามาแล้ว
ก็คือเรื่องที่
จะชาร์จไปถึงไหนเนี่ย
เชื่อว่า
ปั๊มเข้าปะ
ก็คือ
ไม่เข้า
เข้าของเราที่อยู่ที่ออกมาเลย ปีหน้าตัวนี้นะคะ ตรงนี้ไม่มีเลย
เอาเฮ้ย
มีแค่ตัวนี้นะ
เรียบร้อย
เอ้า
สรุปมันบังคับแพ้เหรอเนี่ย เอ้า แล้ว แล้วเมื่อกี้กูทำไปทำไมวะ
เอ้า โกคูกูตาย
โกคูกูล่วงมาแล้ว เอ้าแล้วใครจะช่วยกูเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาหนึ่งนะ
ไอ้แก
เออมาละ
แก
เดี๋ยวเอาคัตเตอร์บัตมา
อ๋อ
อ๋อปั่นหู
เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่จบยังไม่จบมันยังไม่จบอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ตอบไม่ได้ไม่ได้ก็เลย แปลงร่างเลย ออกไป
<laughs>
เอาอีกแล้ว ไม่ไงใครจะให้ใช้วะไอ้ท่านั้นนะ เอาไปเลยเอาไปเลยเต็มที่เลยโบลี่
ที่อยากให้
อย่ามาโกรธกู มึงเป็นคนทำโลกนี้พังเออ เออ
เรื่องของอาเรีย
ไม่ไง โอ้โดนอีกแล้ว
สี่โมงเย็นสี่สิบนาทีนะคะคุณผู้ชมกลับมาคดีนี้ที่
มาแนวนี้ก็เสร็จโจรดิโบลี่
นี้ที่ค่ะ เอาไปช่วยให้จบลงด้วยดีและได้วันนี้เอาคำนี้เลยนะคะเพราะมันจะเป็นประเด็นเรื่องใกล้ตัวมากๆผมเงียบ
เรียบร้อย
สรุปแล้วจะผิดหรือไม่ผิดหรืออะไรยังไงเพราะป่านเนี้ยมีเมีย
มันตายแล้วมันขำอะไรอ่ะ
ดูรายการแล้วแบบพูดผิดหรือเปล่า
ทนายเขาบอกเลยถ้าเกิดว่าคุณจูนเพ็ญชุลี
ระวัง
เฮ้ย
ติดพยานคุณ
คัตซีน
รู้เป็นเรื่องติดคุกภรรยาประเทศ
เอ้า ทำไมกูโดนอ่ะ
นะแต่ว่าณวันนี้
นี่แหละจะเป็นที่ตายของแก
กลับอยู่
เอ้า
เก้าสามนะคะเพราะว่าฝั่งของคุณจูนเพ็ญชุลี
แต่ตอนนี้หรือไม่พวกเราก็จะตายกันหมด
วันนี้ขอโทษสมมติให้สัมภาษณ์ต่อ
โลกนี้และทุกอย่าง
ไม่อยากให้บานปลาย
พวกเราต้องการพลัง
ค่ะว่า
พลังที่จะจัดการกับโบลี่
ทีมพร้อมคุยและ
ส่งมาให้มันไม่ส่งมาให้กูนี่แหละ
เออ พลังแห่งมิตรภาพไอ้เหี้ย
เขาเป็นความหวังสุดท้ายแล้ว เออ
เขียน ทนายความ
เหี้ยพลังแห่งมิตรภาพ
สอง ที่
ต้องการให้ฉันเอาพลังไปให้
ออก
ไอ้พวกต่ำต้อยแบบนั้นน่ะเลย
กลับ
พ่อ
ว่า กลับพบว่า
เบจิต้า
เงินถูกโอน
ขอร้องแหละ พวกเราต้องการความช่วยเหลือนะ
ที่ รวมยอด
ให้พลังมา
โดยทีมทนายได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงที่ของ
พลังอ่ะ ปาก
ทั้งหมดล้านไม่ได้เกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่ายที่
ไอ้เหี้ย งั้นก็อย่าแพ้โอเค
ไม่มี ค่ะและ
ให้ไปแล้วอย่าแพ้ใช่ไหม โอเค
ขณะเดียวกันคุณอดิชาบอกว่าตัวเองมานั่งย้อนตรวจคำเบิกความของทนายคุณก่อนหน้านี้ที่คุณเองยื่นฟ้องซื้อคุณหนุ่มกะลา
โอ้ย
ไอเชีย
ยังไม่ได้แปลงร่างเลยนะ
มันพันนี่
จบ
ที่
เท่
ล้านบาทค่ะ